เบื่อๆนะเลยอยากเข้ามาฟรีไฟสักตา เล่น rank ใหญ่ดีกว่า อ่า skill ก็นี่ครับโอไลออนมิเกลแล้วก็แอนดูแล้วก็ไอตัว ice wall ตัวนี้ผมชอบมากนะ แบบวาง ice wall แล้วได้เลือดอะเวลาบวกเสร็จก็บวกต่อได้เลยชิลมาก อันนี้เห็นเพื่อนใช้นะครับ ปกป้องบอกใช้ผมก็เลยใช้ตาม มันก็ดีแหละ เออนะครับ ตอนนี้ rank ผมเท่าไหร่วะ ใกล้จะขึ้นสองดาวแล้วนี่ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงนี้ เบื่อมากติดกิจกรรมโรงเรียนอะไรต่างๆเยอะชิบหายเลย เป็นสภานะแม่งโคตรเหนื่อยเลย นะครับน้องๆมาเราไปเล่นทีมสี่กันดีกว่า
เบอร์เบอร์ที่เปิดเปิดแม่หน่อย ทุกคนเปิดแม่เลยทุกทุกคนทุกคน
โอ้เรามาเจอโค้ดนะครับท่านผู้ชม
ทุกคนเปิดแม่
เราเจอโค้ด
ทุกคนเปิดหน่ะไม้ได้ไหม
แต่ผมเปิดไมค์แล้วถ้าผมเปิดไมค์แล้วผมจะไม่มันจะไม่ได้ยินเสียงน้องเขาแล้วก็เสียงผมนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวอัดอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับแบบทะเลทราย เดี๋ยวเพื่อนยินเปล่าครับบอกเปิดไมค์เมื่อกี้อ่ะ
เออครับ
ครับผม
ตรงไหนครับตรงไหน
ตรงไหนก็ได้เพื่อน
ลงกันนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเล่นได้เล่นได้ เอาลงลงกัน
กูจะดูว่าหลับตา
โอ้มันมันเดือดจังวะเพื่อน เออคนเต็มเลย
ไม่ได้เลย จะได้ทีนี้
แปลกๆว่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นไปได้
เพื่อนกู เก่งกูพามึงมาดูนี่ก่อน ถึงมึงจะพาถึงมึงจะไม่พา
ทำไมคนมันเยอะจังวะเพื่อน
ก็ปกติ
อ๋อ ปกติผมแคมป์ผมแคมป์
ก็อาจจะแคมป์อยู่อะแต่
เจอละ
ตอนนี้
ดาวหนึ่ง
ต้องบวกก่อน
ได้แล้วหนึ่งคิวเพื่อน
สองหนึ่งสองสองสี่ไม้เองสองสี่แปด โอเคตอนนี้
โอ้แรกว่ะ
กูกำลังให้มึงอยู่ด้านบน แล้วตอนนี้กูไม่มีปืน
กูนึกว่าคนเพื่อนตกใจ โหนายทำเราตกใจนะเนี่ย เรานึกว่าคนเราขอโทษที เอาซื้อปืนก่อน มันอยู่ตรงไหนวะเพื่อน
อืม
ข้างบนเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เบอร์สี่มันอยู่เมื่อกี้ทำไม
นี่นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้
มันตายแล้วเพื่อน
เบอร์สี่มันยิงอยู่
มันดาวนะมันดาว
อ่าอยู่ด้านบน นี่นี่มีตัวอยู่ด้านบนด้านบนอีกใช่ไหม แต่ในตอนนี้กูรู้สึกว่า
ข้างล่างมีว่ะ
มันอยู่นะ มีตัวมีตัว มีตัว
เห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วกำลังไปเอา
เมื่อกี้เมื่อกี้เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เดี๋ยวผมจ่อไอ้วอลให้นะ
เมื่อกี้เจ็บแล้ว
จ่อแล้วเพื่อนจ่อแล้วอู้สองตัวเลยนี่หว่าไม่น่าคุ้มนะแบบนี้ต้องชาร์จ
แต่
แต่สักกระสุนปืนไม่มี
มีสองตัวแล้วตอนนี้เพื่อนกู โอเคไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้เก้มันต้องค้ำ
มันยังอยู่เพื่อนอุ้ยตายว่ะ โดนเปิดหัวเพื่อน
เดี๋ยวผมมาก่อน
มีมีเหรียญชุบไหมเพื่อนเดี๋ยวเรากดตายได้
ไอ้ มีมีมี
ครับผมขอบคุณครับ
มี
เดี๋ยวผมกดตายนะ
เออเอาตายเลยตายเลย เออกูก่อน
กดแล้ว เห็นสองตัวนะเพื่อนไม่รู้ว่ามีอีกไหม
เออ ตอนนี้ครับ เพื่อนผมเพื่อนผมอ่ะ ตอนนี้มันไอ้นู้นละมัน เอฟ พี ละ
เอาไปแล้ว เพิ่งกดมาด้วยกันแต่ไปแล้ว โคตรเจ๋งเลยว่ะนาย เฮ้ยมันยิงนายอ่ะเพื่อน อยู่ไหนอ่ะ
มัน
เนี่ย
ผมมือ
ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
ผมมือสองครับผมมือสองผมมือสอง
เบอร์สี่โดนยิงเมื่อกี้เกือบตาย เสียงเท้าเพื่อนมาแล้ว อู้มันเล่นเคียวเลยว่ะ อยู่ข้างบน ผมเสียเปรียบมันนะเนี่ย
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยว
มีตัวข้างล่าง
ตายหมดตี้แล้วเพื่อน
มีตัวข้างล่างมีตัวข้างล่าง
นายมีเหรียญไหม
ข้างล่างมีตัวนะ
นายมีเหรียญไหมว่าจะไปชูเพื่อนอ่ะ เพื่อนเบอร์สี่ตาย
เออ ตอนนี้รู้สึกไม่มีว่ะ
มีสักร้อยหนึ่งไหม
อยากขึ้น
ผมมีสามร้อยชุบได้อยู่
ไม่มีสักร้อยหนึ่งเลยตอนนี้อยากขึ้นตรงนี้มาลองดูว่ะ
โอ้โห โคตรยาจกเลย
เอ้ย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 นี่นี่ได้นี่ได้แล้วเอา
ขอบคุณครับ เอานี่ไง หาตั้งนาน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเราจะดูว่ามันอยู่ไหน จุ๊บเพื่อนมานะ
พวกนายเล่นเกมนี้นานหรือยัง
ก็นานอยู่แต่ รหัสนี้ยังยังยังเพิ่งโหลด ปีนี้
อ๋อ เพิ่งโหลดปีนี้
รหัสนี้อะรหัสนี้แต่รหัสอื่น โหลดนานแล้ว
โอเค โอเค
ใช่ เอฟ เค
ใครเบอร์ไหนอ่ะเบอร์หนึ่งเหรอออกไปซะละ
ใช่
สงสัยแม่ใช้ไปตลาดมั้ง
ไปแล้ว ขอเรียนทุกคนนะ
เหลือสองร้อยพอดี ผมว่าผมลงไปเก็บเหรียญตรง เมืองนี้ดีกว่าวะ จุดรวมพล
คนนี้
เราไปก่อนนะเพื่อน
เออ
อ้าวเพื่อนนายโดนอ่ะ
เบอร์สี่อีกแล้ว ขนาด ขนาดขนาดคุณ คุณใน เอฟ เค อยู่อ่ะก็ยังไม่ตายทีนะแต่คนแต่เบอร์
เขาอยู่ข้างบนไง ข้างบนนู่นเลยอ่ะ
ใช่
ยืนอยู่คนเดียว
แล้วอืมอืม อืมมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยมันมีคนบวกกันแล้วเนี่ย
น่ารักคิวเล่นเหรอ
โอ้มันบวกกันอยู่กับเพื่อน ตรงนี้
เฮ้ยล้มละล้มละล้มละ
ผมไม่อยู่กับนายอะดิ
สุดยอดนักแล้ว ยอดนักละ
เดี๋ยวผมไปเก็บเหรียญก่อน
ตอนนี้มีสองตัวด้านหน้าเรา
เราไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนาย เราอยู่อีกเมืองหนึ่งเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่ต้องมาก็ได้นะมันมีคนเยอะ เราแค่มาเก็บเหรียญเฉยๆ
เดี๋ยวจะไปดูเนาะ ว่าตรงนี้คนมัน
ปืนเราน่าจะฆ่าใครไม่ได้ตอนนี้
น่าจะวางเพื่อนต้องไปแล้ว
ไหวไหมเพื่อน
ตอนนี้ละ ต้อง ต้องใช้ปืนสลิงหนีเมือง
เออดีหนีเลย เอ้ย ไม่ดิ ยิงหนีเลย ยิงหนีเลยเหมือนสไปเดอร์แมนเพื่อน
ไปแล้วแม่งจะไปเดี๋ยวนี้ ยิงยิงไกลไม่ได้
งั้นเราไปฆ่ามันแล้วค่อยชุบก็ได้ มันเออไม่ดิไม่ได้ไม่ได้มันอยู่บนเสาเราเสียเปรียบ
ฮะ แต่เราก็มีสองนะ
เรากลัวเราไม่ไหวอะดิมันน่าจะโหดกันอะ
เฮ้ยตัวพวง ปั๊มยาเป็น
โอเคโอเค ไบซันโอ้โหปืนเราโคตรกากเลยว่ะนายน่าจะฆ่าใครไม่ได้ตอนนี้เออ
เนี่ย ตอนนี้เรา
เราไปเมืองนี้ก่อนนะ
นี้เรา
ไปช่วยเพื่อนก่อน
เราก็มีเงินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ครับผมก็มี เลือดอยู่ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ เออ นาเราก็เหมือนกันว่ะนายเฮ้ยมีตัวบวกกันว่ะ
เออไป ไปร้าน
ไปหลอย กำลังเดือดเลย เหมือนคนละตี้หรือเปล่าน่ะ เก็บมากตัวหนึ่งนาย อีกตัวอยู่ข้างๆ กูเยอะนะเนี่ย
แบบยิงด้านบนว่ะ คนจากไหนวะ
นี่ไงนาย บ้านหลังนี้เลยเรามาร์กละ โผล่ไปน่าจะตายแน่
เฮ้ยเจอละเจอละ
จริงๆ
ตอนนี้เห็นก็เลยเห็นมัน
ไม่ตายว่ะ
มันมีสองคน
เอ ซีมันลั่นช้าเกินนะนาย
มันมีสองคนมันมีสองคน
สามที่นายในบ้านเลย
นั่นแหละต้องปัญหา
มีเป็นตี้เลย
มันมีสามสี่คนอ่ะ
ไปชาร์จได้ไหมวะเดี๋ยวเรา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 ลองดูก่อน
ก็เลย
เก้าสิบตัวหนึ่งนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปมันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปซื้อปืนตะลิงก่อนแล้วแล้วขึ้นบ้านมันจบ
กูไม่ไหวว่ะ
น่าจะไหวน่าจะ
มีตี้อื่นมาอีก
ไม่ยากก็เออ
มันบวกกับตี้อื่นอยู่วะนาย
ไม่ได้
ไปหลอยดีกว่า
อือเอาเหี้ยตอนนี้มีคน
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
ข้าว
ข้างหน้าผมเลยผมยิงเจ็บมาก แต่มันไม่ตาย เอ ซี มันยิงช้า วิ่งเข้าบ้านไปแล้วนาย เราไม่มีโมโคอ่ะ ใต้บ้านเรานายเลย
อืมตอนนี้มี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 ตัว ใต้บ้านผม
ใต้บ้านเรา เฮ้ยสองตัวยืนบวกกันอยู่ ตายหนึ่งตายหนึ่งนาย
เป็นบ้าง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ไปหนึ่ง ตัวนี้
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
โดนหลอย
เราอะลอยมานี่ไงเจอแล้วดีนะเอาสัตว์เลี้ยงนี้มา ดาวแล้วนาย เดี๋ยวเราเห็นอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ไม่รู้ไปไหน
เดี๋ยว
เข้าวงก่อนก็ได้นะฟาร์มาสามมาเพื่อนเล่นเลยก็ได้นะ
ครับไปนะ
เดี๋ยวผมเล่นเองสัน เนี่ย
เอ้ยพี่พี่ไปนกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้
เดี๋ยวผมชูเพื่อนก่อน
เพลงไปก่อน นี้รู้สึกว่าวงจะแรงอยู่นะ
แรงแรงแรงวงแรงแรงทุกวงอะตั้งแต่วงสามมานี่โคตรแรงเลย กระสุนปืนสลิงก็หมดโอ้โหโดดได้แค่นี้เองเกินไป กดยาฟ้าแล้วเข้าวงดีกว่า เออเราก็กลับมาเมืองเดิมที่เรา
ตอนนี้เบอร์สี่กำลังอยู่นอกวง
ลงมาเลยนี่หว่า เฮ้ยน้องชายพี่เจอละ
ไม่ต้องมีศัตรูอยู่มั้ง
ข้างบนเลย
อ้าวก็เดี๋ยว
นิ่งนะมันนิ่งละเรียบร้อยดาวหนึ่ง โคตรแรงเลยฟาร์มาสสาม มันจะมีอีกตัวนะอยู่ข้างบนอ่ะ พี่ไปเช็คก่อนมันมีกระสุนสลิงไหมอยากได้อยากได้ จริงๆมีจริงๆสองตัวเลยน้อง กับดาวน้อง เพื่อนมันมึนอ่ะน้อง งั้นพี่จะตายแล้วโอ้โหเยอะว่ะ ยิงเลยน้องยิงเลย อีกตัวเดียวเพิ่งโดดมา เรียบร้อย โอ้ทำไมตี้เราตึงยังวะ ในนี้ก็น่าจะตายแล้วแหละ เดี๋ยวซ้ำเอาคิวก่อน มีที่กระโดดอะเอาไหมเดี๋ยววางให้ ยา ไม่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งมีเครื่องดีดมีเครื่องดีด สักประมาณนี้แล้วกันน่าจะปลอดภัย มาเลยน้องปลอดภัยมาก เมื่อกี้ได้กอสีมาด้วย แต่ปืนสลิงหมดแล้ว เอายาไหมน้องมีไหมมีไหม มียาใหญ่อยู่เจ็ดกล่องอ่ะเอาไปสามกล่องนะตรงนี้นะน้อง เอาไว้พันตอนบวกเสร็จแล้วก็ไปบวกต่อ ข้างบนนั่นเจอตีหนึ่ง โดดลงไปแล้ว แต่ยิงไม่โดนเลยอ่ะ คือใจเย็นพี่เพื่อน เอาเพื่อนเราวิ่งไปตายอีกแล้วอ่ะ กระสุนสลิงก็หมดเอาตัวใกล้ก่อนก็ได้นะ ข้างบนหัวพี่เลยน้อง ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนวะเอาเทละ มีระเบิด ขึ้นมาก็ได้เหรียญดีขึ้น เอาหายไปไหนแล้ว น่าจะลงไปแล้วเอาไม่เห็นเลย มันจะลงยังไงดีวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ข้างล่างข้างล่าง ตรงคอนเทนเนอร์เลยยิงได้ไหมยิงไหมตายแล้วเนี่ย โอ้เจ็บ เกือบตายปลอดภัยไว้ก่อน มีเครื่องดีดนะ ดีดเข้าวงก็ได้ ปะเข้าวงดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหเสียดีดเลย มันอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะ นี่ได้ไหมวะได้อยู่ มาเลยมาเลยดีดได้ดีดได้ ดีดมาเลยดีดมาเลย เล็งเลยดีแล้วไอวอลให้ด้วย ตอนนี้โคตรเดือดเลย มุมดีแล้ว เฮ้ยสวยว่ะ ไหนไอวอลเลยน้องพี่จอดแล้ว เจ็บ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  มีตัวลอย มาตอนไหนวะเนี่ย ไม่มีสกายเลือ ไม่เอ้ยน้องมีตัวชาร์จอะหลังหลังไม้ก็มี ขังก่อนได้ไหม โอ้โดน เด็กแว้นนี่หว่า ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง นี่ไง ไม่ล่วงด้วย เรียบร้อย อีกกี่ตัว อู้ทำไมมันเยอะจังวะ รัด เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง พี่ช่วยเราได้ไหมเนี่ย นี่ไง มีแววแชมป์เนี่ยตานี้ ไม่ตายด้วย มีระเบิดเยอะมาก เองจะไปไหนน้อง ให้พี่ได้คิวเถอะ พี่อยากจบแล้วอยากไปอาบน้ำ เป็นไงเรียบร้อย โหพี่ตึงเปล่าน้อง เราชนะแล้วเนี่ย เราเหลือสองคนด้วยทีมเรา ชุบเพื่อนแล้วเพื่อนก็ตายเหมือนเดิม โหขึ้นสองดาวแล้วครับผม โหโคตรตึงเลยเกมนี้ โอ้โหไอ้น้องพี่ก็นึกว่าเองจะแบบโหด เออไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ที่หนึ่งบ๊ายบายน้องเจอกันครับผม